สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนมาล่าเห็ดกันอีกแล้วจ้า นี่ เห็นแต่ไก่ เห็ดแม่ไก่ โอ้ยดูเหมือนจะ มันเน่าแล้วอะ มันโดนน้ำฝนจนแบบฉ่ำเลย ดอกใหญ่เนาะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้ ให้เป็นเชื้อต่อไป เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่า วันนี้จะมีเห็ดอะไร ออกมาให้เราเก็บบ้าง ไปลุ้นกัน เจอแล้วหนึ่งดอก ตอนแรกไม่เห็นอันนี้นะ เห็นเห็ดหนังไก่ ถ่ายรูปสวยๆ ยังได้อยู่จ้ะ นี่ตัวทาก ไปไปเดินดูรอบๆกัน ได้อยู่ไหม ถ่ายรูปก่อน ขาแข็งอยู่ สองดอกจ้ะ เห็นสีส้มไกลๆ อุ้ย หลุดเลย เอาดอกนี้ไป ดอกนี้กำลังกิน อืม ยังได้อยู่ ช่วงนี้เก็บเห็ดไม่ค่อยทันตัวทากนะ ตัดมือซ้ายไม่ค่อยถนัด ก็ดอกใหญ่มากเลย โอ้ดูดิ พูดออกไป โอ้ ได้อยู่ไหมเนี่ย ดอกนี้สวยจัง สีชัดดี อ่าสวยงาม พูดสักหน่อย โอเค นะ ตรงนี้ดอกใหญ่ดีจัง จะขาดไหม โอ้โห เนื้อมันเยอะดี นี่ดอกโตเต็มที่เลยนะเนี่ย มีลูกทากลูกเห็บด้วย บางทีก็มี ลูกเห็บติดไปนะ โอเค ดอกใหญ่สวยค่ะ วันนี้เราจะกินแต่เห็ดหนังไก่ เอานี้ไป ตรงหน้าอีกสองดอก ตอนนี้ตู้เย็นที่บ้านมันก็เริ่มเต็มแล้วเนาะ ทั้งเห็ดผึ้งหวานเห็ดมันปูเต็มเลย ดอกมันสวยดีอะ เนื้อเยอะด้วยนะ ดูดิ มันก็อร่อยแบบนะ แค่ไม่ชอบกลิ่นตอนที่เอาไปลวกไปต้มอ่ะ มันจะมีกลิ่นความคาวเนาะ อันนี้ดอกอ่อนนะเนี่ย แต่ว่าดอกมันใหญ่สวยดี เก็บไปเก็บมาเห็ดหนังไก่เริ่มเต็มตะกร้าแล้วอ่ะ สวยเห็นไหม มารอบนี้เห็ดหนังไก่ดอกสวยๆนั้นเลย ใหญ่เต็มมือเลยอ่ะ อีกหนึ่งดอก ตรงนี้ด้วย อ้าว อันนี้ขึ้นลา เอาดอกนี้ เดินมาตรงนี้เจอเห็ดดำ อุ้ย ดูดิ มาละ แต่ดอกยังเล็กอยู่นะ อืม ดูสิ ขาดเลย ดึงแรงไม่ได้ ขาด เดี๋ยวเราปล่อยให้มันโตดีกว่า เนี่ยสักอาทิตย์หนึ่งได้เก็บแบบ เต็มที่เลย ดอกกำลังสดสดสวยๆเลย ดอกสวยๆต้องถ่ายรูปเก็บไว้ ทำหน้าปกจ้ะ โอ้ย โอ้ เห็ดหนังไก่ดอกใหญ่มาก ปาดเลยจ้า วันนี้เจอแต่ดอกใหญ่ๆจนตอนนี้ตะกร้าเต็มไปด้วยเห็ดหนังไก่ อ่ะ ตรงข้างหน้ามีเห็ดผึ้งอีกดอกนึง โอ้ล้มแหลมมาได้ยังไงเนี่ย ติดไม้ติดมือกลับบ้าน มีตรงข้างหน้าอีกดอก เดี๋ยวเราจะปิดจ็อบแค่ดอกนี้ดอกสุดท้ายละ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเห็ดเนาะ มันก็จะมีแต่คลิปเก็บเห็ดนี่แหละค่ะ ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม ดูดิ เห็ดผึ้งหวานได้อยู่ประมาณ สี่ห้าดอก ที่เหลือเป็นเห็ดหนังไก่หมดเลย หนักด้วยนะเห็ดหนังไก่เนี่ย กลับบ้านดีกว่าค่ะ